สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมนะ part ต่อไปมาไวนิดนึง เพราะว่าหลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมที่ผมสร้างซันจิไปผมตกใจมากว่าทำไมมันเตะทีเดียวตายหาความ balance ไม่ได้ ตอนนี้ผมได้เห็นคอมเมนต์ทุกท่านจาก part ที่แล้วแล้วผมนะ ก็ได้รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าท่าเตะเทควันโด ผมลืมไปเลยว่าท่านี้มันแรงแค่ไหน ผมนึกว่าตัวเทควันโดมันถูกไงและนึกว่ามันจะไม่แรง แต่ท่านก็รู้ว่าผมความจำสั้นแต่นั่นยาวก็รู้กันอยู่ผมนะ ดังนั้นก็อย่าได้ถือสาไป ครั้งนี้ผมก็เลยปรับปรุงครับผมนะ เรียกว่าเป็นการอัปเดต patch หนึ่งจุดศูนย์ ผมนะ ด้วยการ buff และ nerf โซโลซันจิไปแล้วครับผมนะ ก็แน่นอนแหละต้องเอาท่าเทควันโด kick ออกใช่ไหมถ้ามันเตะทีเดียวตายแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมได้ปรับ nerf buff อะไรทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะ balance กันดีแล้วจะมาเล่นให้ท่านดูผมนะว่าการต่อสู้ของโซโลซันจิเมื่อ nerf buff ให้พอๆกันแล้วเป็นยังไง ผมปรับ skill ทั้งโซโลและซันจิด้วยทำให้การต่อสู้ ผมว่ามันแลดูมันขึ้นนะ แลดูเป็นอนิเมะและแลดูอลังการขึ้นเยอะเลย ก่อนอื่นผมปรับอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูครับผมนะ คือเราต้องไปปรับกับผมนะ ผมรีบมาแก้ให้เลยเพราะผมว่ามันซันจิแม่งโกงเกินแต่ไม่เป็นไร อันนี้โซโลทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะ ผมแค่เปลี่ยน skill ผมนะ เป็น Teacher Parry ยังอยู่ ผมเพิ่ม Hurricane Slash มา เพิ่ม Red Jade Spin เพิ่ม Cavalry Charge แล้วก็ Tornado Swipe ครับผมนะ เพิ่มท่าฟันทอร์นาโดของโซโลให้มากขึ้น เพื่อการที่มันจะมีลูกเล่นมากขึ้น นอกจากว่าพุ่งเข้าไปแล้วฟันด้วยท่าพิเศษอย่างเดียว จะมีท่าฟันพายุหมุนเพิ่มขึ้นมา ซึ่งในเรื่องมันก็มีดังนั้นก็ไม่ผิดแปลกอะไรครับผมนะ status เลือดผมให้ สามพัน เลยตอนนี้ ผมจะถือว่าโซโลเป็นตัวแทงซันจิจะเป็นตัว damage อะไรประมาณนี้ในกลุ่มวันพีซนะ ถ้าในอนาคตจะสร้างตัววันพีซต่อ ซึ่งดูแล้วอาจจะได้สร้างเพิ่ม จะเป็นตัวอะไรก็รอดูกันต่อไปผมนะ ไซส์ยังเหมือนเดิม unit weight เหมือนเดิม movement speed เหมือนเดิม ผมเพิ่ม attack speed ไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ คูณ เออเพิ่มเข้าไปนิดนึง แค่นั้นครับผมนะที่เปลี่ยนโซโล ส่วนซันจินี่ผมปรับแบบ rework ใหม่ทั้งดุนเลยครับผมนะ เออ skill อะไรเปลี่ยนหมดครับผมนะ หลักๆเลยคือเอาเทควันโด kick ออก นอกนั้น สาม kick นี้ยังเหมือนเดิม แต่เพิ่ม Red Jade Spin Slash แล้วก็ Enrage มาผมนะ เพราะอะไรถึง สอง อันนี้ ผมเพิ่งค้นพบเว้ย ว่าเมื่อเราใช้สองนี้คู่กันมันจะกลายเป็นท่าที่อลังการงานสร้าง พอผมเห็นแล้วแบบโอ้มันใช่ว่ะซันจิมันต้องมีท่าเตะเนี่ยเออ พอใส่ซอนี้เข้าไปแล้วมันอลังการดี แล้วมันก็ไม่แรงเวอร์เท่ากับไอเทควันโด kick ด้วย ดังนั้นผมคิดว่าเรา nerf เทควันโด kick ไปเพิ่มสองอันนี้มาน่าจะน่าจะเป็นการยุติธรรมกับซันจิครับผมนะ stat ตอนนี้ก็เลือดพันเหมือนเดิมผมนะ นอกนั้นทุกอย่างเหมือนเดิม unit weight เหมือนเดิม movement speed ก็จะมีมากกว่าโซโลอยู่ แต่นอกนั้นก็ damage nerf เหลือหนึ่งเลยครับผมนะ เพราะว่าท่าแม่งก็แรงอยู่ดี เอาแค่ท่าที่ผมใส่เนี่ยมันก็แรงเกิน damage ที่โซโลได้แล้วผมนะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมปรับแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะเข้ากันแล้ว ตอนผมไปลองเล่นก่อนที่จะมา cast นี่คือ ต่างคนต่างชนะต่างคนต่างแพ้นะเออดังนั้นในการ cast ครั้งนี้เราจะมาดูกันว่าใครเป็นฝ่ายชนะผมนะเราจะสู้กันห้ารอบแล้วมาตัดสินว่าใครจะเหนือกว่ากันใน patch ใหม่นี้ผมนะ โซโลปะทะซันจิ คลิปนี้ทั้งคลิปเลยผมนะหลังจากปรับปรุง patch มามาดูว่ามันจะต่อสู้กันแบบไหน ผมมองว่ามันต่อสู้ได้มันขึ้นมันก็ดีกว่า part ที่แล้วที่มันเตะทีเดียวตาย <laughs> นะอย่างน้อยก็ต้องประมาณนั้นแหละ โอเคครับผมนะงั้นก็มาเลยโซโลปะทะซันจิ เจ้าซันจิฟ้าหรือโซโลแดง ได้เหมือนกันแหละอืมเอามา มาเลยผมนะการต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วเย้ เปิดมาใครจะลงมือก่อน โซโลมูฟหมุนตัวท่าดาบพายุหมุนปู บูมซันจิปลิวเลยครับผมนะโอ้โห พุ่งทะลุมาซันจิปลิวดาบพายุหมุนใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ฟันอุเตะซันจิเตะเตะเตะรัวๆผมนะยังไงต่อโซโลดาบพิฆาตโอ้แล้วก็มาแล้วผมนะซันจิเปิดโหมดขาแดงท่าหมุนตัวเตะพายุหมุนนี่ ผมเพิ่งจะรู้ไว้ว่าเอเลสกับท่า spin มันจะออกเป็นท่าเตะพายุหมุนนี้อย่างเท่อะตอนนี้โซโลแย่แล้วผมนะโดนท่านี้เข้าไปเออชิบหายแล้วโซโลทำอะไรได้ไหมโอ้โหโอ้โหโดนเตะพายุหมุนรัวๆผมนะรู้สึกว่าเอเลสเนี่ยมันจะเปิดตอนที่มันใกล้ตายพอใกล้ตายปุ๊บซันจิใช้ท่านี้แต่ว่าโซโลก็ ปึ๊บยังไม่ตายอู้หูยอ้าว blue victory ครับผมนะใคร blue ซันจิชนะครับผมนะเป็นไงคือเรา nerf เทควันโด kick ไปแต่เพิ่มท่าเตะพายุหมุนผมว่าเป็นอลังการขึ้นเยอะเลยเอ้เว้ยแต่รอบแรกซันจิชนะไปผมนะซันจิขึ้นนำหนึ่งศูนย์ โซโลจะตีตื้นได้ไหมมาดูกันเลยผมนะปึ๊บอืมยังไงดีเฮ้อดาบพายุหมุนพุ่งเข้ามาก่อนเออซันจิปลิวโซโลไล่ฟันซันจิเตะไข่ตั้งหนึ่งทีอืมกระโดดเตะแต่ว่าโซโลมีท่าดาบพิเศษเยอะโอ้ซันจิเปิดโหมดแล้วแต่โซโลพุ่งหยอบ พิงไม่ตายเอาไม่ตายท่าพิเศษไม่ตายผมนะท่าไม่ตายไม่ตายแต่ท่าพายุหมุนอีกทีโอ้ สีแดงชนะอีกแล้วครับผมนะ เอ้ยไม่ใช่สีแดงเพิ่งชนะโซโลชนะนี่เออ <laughs> โทษโทษโทษนี่ไงโซโลพลิกกลับมาชนะรอบนี้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งเป็นไงผมว่ามันสูสีกันขึ้นนะเว้ยใช้ได้เออ ตอนนี้ทั้งสองคนต่างชนะผมนะอืมห้าใช่ไหมเราจะเล่นห้าแมตช์งั้นใครได้สามก่อนก็ชนะเออมาตอนนี้หนึ่งเท่าแล้วมา เต็มห้าใครได้สามก่อนชนะ let's go โซโลดาบพายุหมุนพุ่งเข้ามาก่อนเนี่ยเออผมว่ามันต่อสู้กันอลังการงานสร้างดูเป็นอนิเมะขึ้นเยอะเลยพอไม่เตะทีเดียวตายแล้วโอเตะเตะรัวๆโซโลเริ่มเสียเปรียบรอบนี้แต่ว่าเอ้าโซโลใช้ท่าพุ่งแต่พุ่งหายไปแล้วผมนะเออ แพ้เลย เออบลูชนะครับผมนะบลูใช่ไหมเออซันจิบลูโอเคก็เป็นสองหนึ่งครับผมนะโซโลจะใช้ท่าพุ่งแต่พุ่งลงพื้นตายหายไปเองอันนี้เขาเรียกง่าวเองครับผมนะโอเค <laughs> มาสองหนึ่งแล้วซันจิชนะอีกทีคือชนะเลยครับผมนะโซโลจะชนะได้ไหม แต่โซโลนี่ท่าเยอะมากดาบพายุหมุนเนี่ยซันจิปลิวทำได้ทุกครั้งแต่ก็เตะแต่ซันจิเมื่อโกรธแล้วเอ็นเล็กแล้วใช้ท่าเตะพายุหมุนแล้วรอบนี้ใช้ค่อนข้างเร็วผมนะโซโลน่าจะ damage แรงแล้วก็ปุ๊บโซโลจะปิดฉากได้ไหมปึ้งเรียบร้อยโซโลกลับมาเสมอ สองสอง ครับผมนะเป็นไงสูสีขึ้นด้วยเออว่ะผมว่าผมปรับใช่แล้วแม่งต้องสู้สูสีกันแบบนี้ถึงจะถูกต้อง โอเค เมื่อกี้ซันจิใช้ท่าเตะพายุหมุนครับผมนะแต่โซโลใช้ท่าดาบพิฆาตมารท่าไม้ตายสามารถเอาชนะลูกเตะพายุหมุนได้โอเคครับผมนะ เรามาถึงรอบสุดท้ายรอบที่ห้าตัดสินนะผมนะใครจะเป็นผู้ชนะการดวลนี้โซโลและซันจิ มาตัดสินกันไปเลย เฮ้อดาบพายุหมุนเพื่อ ซันจิปลิวมั่วฟันอะไรอะเตะอืมซันจิเตะเตะระยะใกล้เตะอู้อู้โซโลกระโดดขึ้นไปดาบอู้รอบนี้กระโดดแล้วใช้ท่านี้ ตู้มยังไม่ตายแต่ว่าซันจิใช้แล้วผมนะท่าขาแดงลูกเตะพายุหมุนอู้ม ถ้าโซโลออกมาจากพายุหมุนไม่ได้ก็แพ้เลยนะเออโซโลทำไงผมนะโซโลอุ้ยอุ้ยโดนหนักมากเตะซันจิเตะรัวผมนะเมื่อเป็นร่างขาแดงแล้วมันเตะรัวมากโซโลไม่ทันตั้งตัว โซโลจะใช้ท่าไม้ตายหลุดออกมาได้หรือไม่อืมใช้ดาบพายุหมุนเข้าไปแต่ยังไม่สะทกสะท้านสะเทือนซันจิยังเตะพายุหมุนต่อไปโซโลโซโลหลุดไม่ได้นี่แพ้เนี่ยโดนเตะรัวเตะเรียบร้อยครับผมนะผู้ชนะคือซันจิโหยช็อตนี้อย่างเท่โอเค ว้าว นั่นแหละครับผมนะคือซันจิและโซโลอัปเดต patch ใหม่เป็นยังไงมันขึ้นใช่ไหมผมว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่ perfect balance และต่างคนต่างมีสิทธิ์ที่จะชนะครับผมนะซันจิจะเน้น damage โซโลจะเล่นสายแทงอะไรแบบนี้ครับผมนะโอเคก็มาอัปเดตให้ดูผมนะว่าผมปรับเป็นประมาณนี้แล้วก็ part ต่อไปก็ได้สร้างตัวอื่นถ้าทีจะเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมแล้วกันโอเคงั้นผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night.